มึงดูดิกูกินมาตั้งนานมีใครกล้ากระทืบกูที่ไหนอะ กูกินแสงโสม
อืม
กูกินแสงโสมนี่แหละ
เขาอาจจะไม่กระทืบก็ได้เขาอาจจะส่งตะกั่วเม็ดเดียวเข้าพี่เลยก็ได้โม เออพี่แม่งรุ่นใหญ่ว่ะพี่แม่งแบบสุดอะ จริง
ตบแม่งหมดอะไอ้เหี้ย
เออพี่แม่งแบบของจริง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใครบังกูวะ
อะไรวะ
อะไรอะ
กลัวแล้ว
ทำอะไรกันอะ
โดนเป็ดจิกแล้วไง
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เดี๋ยวก็เหี้ยไม่ทำเหี้ยเลยดักกลางอยู่สองตัว
อุ้ยพี่
เฮ้ย เอ้า
แมว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเน็กคอนเน็กเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่กลางสองอยู่กลางสอง
เฮ้ยเหี้ยนี่แม่นว่ะ
ดูดินี่แม่งโยนเกมเนี่ยทำเป็นคลิกขวา ดูก็รู้ว่าตั้งใจ
แมวแมว
หลังตัวหนึ่ง
คอนเน็กตัวอะ เอาคอนเน็กก่อน
หลังตัวหนึ่งหลังตัวอ้าวหน้าเว้ย
นะ
ไปเลยนะแมว
จับแม่งมาบีบคอดิ
เอา
เออไม่ไม่ต้องบายไม่ต้องบาย
เดี๋ยวแพ้ของ
เมื่อก่อนก๊อกมูนไนท์นิวแม่ง โป่งโป่งจัดอะไอ้เหี้ย
ปล่อยเหอะตัวเองซื้อก๊อกแบบราคาแพงมาบอกก๊อกกูกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมายถึงสมัยก่อน
ป่วยต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันน่ะ
หมายถึงสมัยก่อน
รอแม่งที
สมัยตอนที่มันเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาดิ
โอ้ยรอบแม่งที่
ก็พี่ก็เคยใช้มาก่อนอะมูนไนท์อะ
โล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  เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
อุ้ย ไอ้เหี้ยเสียงหลุดว่ะ อุ้ย อืมไอ้เหี้ย
โอ้โอ้
อะไรที่นี่มาได้ไง
ตาย
นั่นเลย
ไอ้สัตว์
ไม่เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าซิมเพิลตอนอ้วนมาด้วย
เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยมันหลุดมาได้ไงที่มันมายิงกูเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไง
ไอ้สัตว์มึงเดินไปนู่นกันไอ้เหี้ยมันมาจากไหนเพื่อนก็อยู่มิดเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ผม ผมยิงไอ้ผมยิงนี้กับเพื่อนเพื่อนยิงนี้ตายตัวหนึ่งอะ แล้วมันน่าจะลงบันไดมาแล้วใครไปเออะมีใครไปเอปะล่ะ
ว่าไอ้เหี้ยนี้อีกแล้ว ว่า
ก็มันไปสองคนไง
นี่ไง บ้ากูเดินไปเอคนเดียว
นิกด้วย
ไอ้นิกด้วย
มีขึ้นเยลโล่ไม่เห็นเหรอ
เดิน กูโดนยิงตายตอนเอตรงเอแหลม
นั่นแหละแล้วนี่ก็ตายต่อมาจากเยลโล่
เฮ้ย
ตัวเจ็บตายอย่างวะ ตัวนี้น่าจะเจ็บอืม ยิงเข้าหัวไป
เฮ้ย
บอกแล้วเล่นกับไก่อะไรมันก็ง่ายหมดแหละ
เฮ้ย นี่มาทรงนี้เล่นกับไก่ไม่ได้นะ
ด่านนี้ไม่มีแรงทำไมอะไงก็ไก่อยู่ดีอะ
ด้านนู้นมีแรงมันจะไก่ตรงไหนวะ ไก่ไก่ก็เบียดแต่เอาไอ้ยิงไม่ได้ก็ได้
เจมี่กูเซ็ตให้แล้วไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟนู้นใครมีระเบิดเอาไปวางสิไอ้เหี้ย
เอาเบียดทำไมเรา
เอ้าเอ้า
อยู่ตรงนี้
โอ้โหไข่ลั่นเข้าหัวกูว่ะ
เอ้าเอ้า
เฮ้ยตัวหนึ่ง
กูนี่แหละ
อีกตัวหนึ่งเจ็บแล้ว
ที่แม่เย็ด
ไอ้เจมี่ไอ้เจมี่มึงถ่ายมาเดี๋ยวกูเองมุมมุมมึงมึงดูมึงดูขวากูไว้
มิดมิดมิด
มึงดูขวากูไว้กูดูมุมนี้
อยู่กลาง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 กลางซีทีอ่ะ
เออมึงดูมึงดูขวาไว้กูดูมุมเนี้ย
มาแล้วว้า
แม่งยิงทะลุโดนกูไอ้สัตว์
เหี้ย
สัตว์
ป่วยเหลือนิบหาย
โดนไก่จิกเฉย
อีเจมี่ไม่ตั้งใจเล่นไว้สัตว์
แม่งเมื่อกี้สัตว์หัวกูเข้าเต็มกระบาลเลยไอ้เหี้ย
ว่าเจอของว่าไอ้เหี้ยอยู่ดีไฟมาโดนกูได้ไงวะมุมเนี้ยไม่น่าโดนหรอกเอาตรง
เฮ้ยสัตว์
เอาไฟก็โง่ก็ได้ตรงเนี้ย ไม่เห็นก็ไฟก่อนเลยชิ่งก่อนเลยต้อง
สัตว์ ไปสูตร
มีของมีของนะ
สูตรเราดีกว่า รัดเอรัดเอ
ใจเย็น
ไป
เออรัดเอรัดเอรัดเอไปไปเจอของนะใจเย็น
โดนไก่จิกเฉยเฮ้ยมีมีมีระวัง
เยลโล่มี
ไปเล่นเป็นนะเนี่ยว้ายอยู่ตรง heaven one heaven one heaven heaven one heaven one yellow
One heaven, one yellow.
อันนี้ตายตรงไหนวะ
นั่นแหละพี่ตรง yellow
ว่าเพื่อนเราไม่แหกว่ะไอ้เหี้ยเลือกทรงละ
อยู่ในห้องมือ
เออเจมี่ดูนะ ไม่ดู
เฮ้ย เอ้ย กูฟักปืนเฮ้ยกูฟักระเบิดอยู่
เฮียใครไม่รู้ว่ามันจะกล้าปาดมาขนาดนั้น
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันวิ่งปาดมาเลย
ดับไปดับไป
Someone drop bro. Rush A rush A
A A
just smoke
smoke.
เหมือนเดิม จุดเดิมไป
เดิมเดิม
กูไปถึงกูเซตไอ้สามกล่องก่อนเลยนะ หรือว่าเจมี่มึงเซต
เสร็จไปแล้ว
เซตไปแล้ว
Yellow ป่ะ
อืม
นี่พี่พี่เซตไอ้นี่ กล่องบูท เอ้าไอ้เหี้ย วางนี่วางวางเหลือเปิดวางเลย สวย ถอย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 
เอามาหลังตัวหนึ่ง
ดู yellow คนหนึ่ง
หลังตาย
โอ้สองตัว
ใส่ ลองเอง
สุดเดิมสุดเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ย
ไอ้เจมี่มึงมึงเซตสามกล่องแล้วก่อนเลยก็ได้
มันจะแพ็คหรือเปล่า
ให้มัน retake วะ
ให้มัน retake มาเห็นไอ้นิกล่วงปะล่ะ
เฮ้ย
พกอะ
ไอไอเจมี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง smoke ไปเหมือนเดิมเลยแต่เรา
ไม่ได้กูกู กูต้องไปเร็วกูต้องเซตเร็วเพราะว่าไม่งั้นเผื่อมีตัวดัน
ก็เดินนะเดินเดินก่อนเดินก่อนใจเย็น
มันดันมันดันแฟดดัน
นี่มัน smoke รอแล้ว รอรอของหมดรอของหมด นิวรออยู่ที่เดิมเลย เอานิวเอาเลย
เฮ้ยทำไมปิงมันขึ้นน่ะตัวกูเด้งอ่ะ
เหมือนกันเลย นี่ก็เด้ง
ห่วยไม่งั้นดักได้หลายตัวหนึ่ง อ้าวแหลกหมด
อ้าวหลุด
เอาลูด
อ้าว เน็ตอะไรอะทูเหรอ
เอส
เอ
นั่นเนี่ยไปด้วยกันเลยไอเอสอะ
โอ้โห หยุดเลยหยุดเลย
มาแล้ว
โอ้โหปิงเก้าสิบเจ็ด คุย
ห่วยแบบเมื่อกี้ช็อตโคตรเหี้ยเลยแบบว่ากูดักแบบ ไอ้เหี้ยแม่ง ได้แน่ๆอะไอ้เหี้ยตัวกูเด้งออกกำแพงเฉยเลยไอ้เหี้ยไม่ได้เดินด้วย
มา เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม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 เล่นเหมือนเดิม ได้เจมมี่ สโมกรอบไปกัน เดินดักเอา รอดักก่อนรอดักก่อนรอของหมดเดี๋ยวค่อยค่อย ค่อยนี่ ไอ้เหี้ยแซนแบ็กมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ผมเห็นแล้วผมว่าจะปัง พี่บอก
อะไรเนี่ย กล่องกูตัวนึง โดดลงไปแล้ว
Yellow ตัว
เจโต้
Yellow ตัวซ้าย
ไปดับไป
ไปใจเย็น
เดินบี
อืมเดินบี เดี๋ยวสโมกล่อก่อน สักหนึ่งที
ไอ้นิวมันดันมานะตัวตรงนั้นอะมันดันนะ จะเป็นตัวเป็นตัว
เออแปดแปดแปด
จะเป็นตัวไอ้น่าตัวสวัสดอะ สวัสดผู้หญิงอะ
ไม่ปี โอ้
ใจเย็นได้ปะ ใจเย็นได้ปะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใครนะพี่
ใจเย็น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 
ออฟออฟออฟ
เดินไปเดินไปถอยได้ถอยได้อยู่ ยืนได้แล้ว เออ
เฮ้ยออฟหล่น โอ้ ห่วย
เดินมา
ไอ้เหี้ยออฟหล่นไปนู่น ไอ้สัส
ดีนะกูเจ็บฝัง แต่สโมกล่อมาละเดินไปเดินไปเอนะ
ไอ้เหี้ยนิกเดินไปกับเพื่อนเหรอ
ใช่ บีมี
มีตัวนึงอะ
โอเคมันเห็นบอม
เอกลับไปแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันเห็นบอมอะ
มิดก็ปะมิดก็ไปเอแล้ว
ไปเดินขึ้นบีเลยบีแรมอะ
เดินอยู่
เดินขึ้นไป ผมเดินมาแล้ว
เอาไม่ตายเจ็บแล้ว อยู่อยู่แคทวอล์กอยู่แคทวอล์ก
เออดิ อืม
เออสวย มกวางจบ
อยู่เอตัวซ้าย
เออมีแทง
มีด ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Why you man bro
Why you man? มันลุ้นกับเขานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ให้มันฟันทีแรกไปโดนไง
เออไอ้เหี้ยมันสั่นไม่โดนจริงนะเว้ย
ตัวไหล
เออ แต่นี่แต่นี่บีเหมือนเดิม
เต้งตัวไหลอ่ะ
อยากเล่น FiveM เลยวะ
ไม่ใช่เซิร์ฟเจมี่อ่ะสบายดิ ลง
ไม่เอาหรอก ต้องมานั่งฟาร์มน่าเบื่อ
ฟาร์มที่อะไรกูเล่นโฟกิง
กูว่าขอยกับมึงไง
อะ
กูว่าขอยกับมึงไงเพื่อน
ไม่ ไม่มันตีได้เลย มันมีของมาให้เลยมันเป็นโฟคิงเคิร์ฟโรงเรียน
หรือว่า เออ
มีรถเท่ๆกูปะกูไปขับรถเล่นได้ป่าวะ
มีรถรถก็ต้องซื้อดิเอ็มหกบาทเอง
กูจะเอารถที่มึงอะมึงมีรถให้กูปะล่ะ
แหมรถที่กู ไป
อ้าวตอนมึงบอกมึงมีรถให้ขับอยู่อะไอ้เหี้ยมึงขี้โม้นี่ว่า
ไป เอ้ยสี่
มีสามสี่อ่ะสามสี่กับไอแปด
เออ
เอา ไอแปดมาให้กู
เฮ้ย เอาเอาเอาเข้า
กูจะเข้าไปขับรถอย่างเดียวแหละ
เข้าไปขับรถอย่างเดียวเข้าไปทำเหี้ยอะไรขับรถอย่างเดียว
อ้าวแค่ขับรถเล่นก็มีความสุขแล้ว
อ้าวเหี้ย
ซื้อฟอร์ซ่ามาเล่นไปขับรถกัน เที่ยวเที่ยวโอเค
อยากให้มันตายเอ้ยกูอินเว้ยแน่จริงมึงขับรถตามกูไม่ได้ดิไอ้โง่ อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย ซื้อฟอร์ซ่ามาเล่นดีกว่า
โอ้โหไม่เอา
ขับรถ ไปเที่ยวกัน
ฟอร์ซ่าไม่ไม่ทางนี่
ขับรถไปเที่ยวกันเนี่ย
ไอ้เฮียนิกตายแบบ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 
ไม่ใช่ทางพี่ดิน้อง
อ่าอันนี้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยนิกมีอีกตัวหนึ่งยังไง ยังไง
อุ้ย
เฮียกูตายเอง
เว้ย
โลด้วย โอ้ มัวแต่เล็ง
คอนเน็กคอนเน็ก เปลี่ยนปืนแล้ว มาแคทวอล์กแล้ว
อยู่ซ้ายมึง
ซ้าย ซ้าย หลังแล้ว เดินเดินเดินถอยไปก่อน โอ้เห็นแล้ว ให้มันจิกก่อน เฮ้ย
เอาหลุด
อ้าว
เรียบร้อย
ไม่ทันแล้วมันไม่มีคิดนี่หว่า
เดี๋ยวไม่ทันแล้ว อืม
ปล่อยหลุดกันเหี้ยปล่อยหลุด ปล่อยให้เด็กหลุด
มันทะเลาะกันแน่เลยวะ เฮ้ยไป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 ลุยเอไปวิ่งไปเลย เซตสเต็ปเดิมนิว
เออเอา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 
แล้วไข่โอ้โหกูสาห์ซื้อแฟตทิ้งไว้ไอ้โอ้
อวย กูอะเล่นอย่างเซียนในสัตว์กูไม่ให้เด็กนะมึงจะมาโดนแฟด
เก็บแฟตกูไปอีก
มัวซั่วแล้วกูจะวิ่งตามแบบไม่ถูกอ่ะ เหี้ยเอ้าลงวิ่งติด
เอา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  เอา ให้เด็กทำอะไร
<laughs>
ไอ้ยี่นี่แม่งไม่ตั้งใจเล่นไอ้เหี้ย
ยี่นิกมึงทำอะไรอ่ะ ไอ้สัส
มาเข้ารู
ไอ้ควาย
ป่วยนี่มันมึงเหลืออย่างวะ มึงเครียดอะไรวะมึงพูดมาดิ
อกหักแค่นี้คือแบบเครียดเลย
เออ
เว้ย
ยังไง
มันไม่คุยกับมึงมึงก็ไม่ต้องคุยกับมันแค่นั้นแหละจบ
รักมาหาป
กลับมานอนด้วยนะ
ี
เฮ้ย
เอ้ย
เอเอเอ
วู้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 
โอ้สอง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 มีแรมสองมีแรมสองมีแรมสอง มาแล้วมาแล้ว
บีแลมชู
จัดให้แต่จัดให้
อุ้ยสามแล้วสามด้วยเฮ้ย สองแล้วสองแล้วกลับกลับหนึ่ง
อยู่นู่น
ป่วย แม่งโอ้ ดีมากไอ้เหี้ย
หัว
รักมาห้าปี
เอ๊ะ
เอ๊ะเต็มเลย
เราไม่บอกกูวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเรา retake เรา smoke retake smoke วะ
อยู่ในสโมกตัวหนึ่ง อันนี้ข้างหลัง
หลัง
แรม แรมตาย เฮ้ยแรมยังไม่ตาย แรมตัวหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ย
อืม
จบ
เจ็บปวด
เอ็ม สี่ ไม่เอา แอล เอ็ม สี่ แล้วนิว
ที่ไหนอ่ะ
ข้างหลังอะฉันข้างหลังอะ
ห้องหลัง
แหลมอะ เออวิ่งหันหลังไปไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอืม จบ
โยนโยนทิ้งโชว์ด้วย
ตาย
เฮ้ย
ตาย
โอ้ควย
เหี้ย
โคตรเหลือนไอ้เหี้ย
กะผิดกะผิด
โอ้ยเอ้ยเกมมันไม่ตัดวะ
กะผิด กะผิดนิดเดียวเอง
เออ
เอเยอะเมื่อกี้น่ะ ที่กูดูอะสาม
ยิงยิงมาเลยอ่ะคือยิงเลยอ่ะ
สามตัวอะ มิด เดินกลับไปเหี้ย เดินกลับกูดันนี่สัตว์
มีจอด
มิดมิดมิด
ใช่ แล้วกูปาระเบิดไม่โดน โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ควยแล้ว โอ้โหแรม บีมาสองตัว
ใจเย็นเด็กๆกำลังเข้าหลัง
มันกลางไม่กัน มาเลย
เฮ้ย
เหมือนไอ้เหี้ยนี่เลยวะ ที่เวลาวออยู่อะก็ตาย
<laughs>
ฮ่า
แล้วถ้ากูทำหลุดอะแบบนี้นะ <laughs>
กูด่ามึงไงไอ้เหี้ย report มึงอะไอ้สัตว์
report ทำไมอ่ะ
เออเลือดกันนะพวกกันเอาหมด
เหี้ยเหี้ย
รับรับ
เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องกูเซียน
พวกกันก็เอาหมด
Desert ว่ะ ไม่เอา
เรามา มีมีตังค์เร็ว
นี่ไงปืนนี่ไง
เออ
จัดการกูจัดการเอง
เออเย็ดแม่ไม่เอาปืนด้วยนะเล่น Desert ไอ้สัตว์
เฮ้ยกลาง
โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้
เด็ก
เฮ้ยนิก เราปาดพร้อมกันเลยวะใจลง
โอ้โหกูปาระเบิดคุยอะไรวะ
มีอีกตัว
พี่ว่ามันเห็นพวกมึง
เนี่ยถ้ามาเดินเนี้ยเงามันเห็นปะเงามันแพม
จะมีคนนอนเอาไว้ คนนอน ว่าผมว่ามันเอามีดแทงผมเนี่ย อาจจะเห็นผมแล้วล่ะ โอ้ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
กูก็เจ็บไอ้สัตว์
ยิงซั่วไปก่อน ยิงซั่วไปก่อนยิงซั่วไปก่อน
เอออยากเฮเว่น
แต่เด็กระวังซ้ายเพราะไม่มีอะ
เปิดซ้ายก่อนเลย แชมป์ว่ะ
เฮ้ย
เอาหาไม่เจอ
โอ้
นี่อะไรของ
แล้ว
โอ้โ
อีกอะ
มันยิงไม่ได้วะ
หไอ้เหี้ย
โอ้ยควายเอ้ย
หมื่นชิบหาย
ฟอร์ม
ไอ้เหี้ย
ยิงเขา ยิงเขาตายโอ้
เยอะจัด ฟอร์มเยอะจัด
มึงเล่นอะไรของวะ
กดอีกค้างดิวะ
เหี้ยฟอร์มเยอะจัดไอ้สัตว์
เดินวางกล่องแดง
หวย เหี้ย
มึงซื้อปืนมาเลยกูเอาจริงอะอ่ะมึงโยนมาให้กูนี่มึงไม่ต้องเล่นอะ
เอ้ย
คนในฮอนี่โห่กันยับอะว่าเมื่อกี้
เหี้ย ฟอร์มเยอะจัดไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่มีประโยชน์ไอ้เวน
สัส
เฮ้ยกลางเยอะ ดูดิ เฮ้ยดูดูเฮ้ย
บอกเยอะโอ้ไม่มีสักตัว ต้องให้โบกโบกไม่ชอบ
โอ้โหว่ะ หมดอะหมด เฮ้ยกลางกลางคน ดูฝั่งหนูไปเลยดูกลาง เอ้ยไม่ตาย้
โอ ยิงไม่ตายอ่ะอะไรวะ
โวยกลางบอมดอบอมดอบบอมดอบ
ไม่มีประโยชน์ว่ะ
รัดบีรัดบีรัดบีโล
บอมดอบ บอมดอบบอมดอบกลางบอมดอบกลางแต่อยู่บี
รัสโรรัสโรบร
เอาปืนไปยิงไม่ได้สักตัวโห
เนี่ยดูดิ บอกอยู่ว่ามันโล
เยี่ยมโล
จะมากินข้าวก่อน
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ถ้ากินเบียร์